ไม่อะ แค่นิดๆหน่อยๆ พวกนี้มันมาจากเครื่องมันก็ใสอยู่แล้ว ครับตอนนี้เข้าแกนนะครับระวังเดี๋ยวก็เรื่องรอยนิ้วมือนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรเราเรียกมาตรฐานเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้โดนมือใครมาบ้างเราไม่รู้นะครับแต่ไม่มีรอยนิ้วมือเราแน่ๆ วิธีเข้าแกนแบบนี้นะครับ ไอ้โดนมือก็บอกมา10 กว่าปีแล้วแหละ ก็เพิ่งจะมาที่คิดกันนี่แหละ โอเค แล้วก็ ล็อกแกน แค่นี้แหละเอาตัวหนีบๆไว้